สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับ Channel Tarot ho ninety-nine นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปในเรื่องการงานการเงินสุขภาพแล้วก็ความรักของคนที่เกิดวันอาทิตย์ ประจำเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกห้า ต้องบอกไว้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะเริ่มไปฟังคำทำนายว่าการทำนายนี้เนี่ยคือการทำนายโดยทั่วไป เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกๆคนเสมอไป เพราะฉะนั้นใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มดูในเรื่องหน้าที่การงาน ให้กับคนวันอาทิตย์ก่อนเลยว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง ไพ่ใบแรกนะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่ Queen of Cups Six of Coins Nine of Swords โอ้ ปัญหาเยอะแยะมากมายเลยในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ The Emperor แต่คุณสามารถจัดการได้ค่ะ ถึงแม้ว่าจะเครียดหน่อยในช่วงที่ผ่านมา ไพ่ Three of Staff อ่ะสำหรับในเรื่องหน้าที่การงานนะคะสำหรับคนวันอาทิตย์ ถ้าหากว่ามันเป็นงานที่ข้องเกี่ยวกับการลงทุนหรือเงินหมุน อย่างเช่น คนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการที่ ทำงานชิ้นใหญ่ๆอ่ะแล้วต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทวงเงิน การเรียกเก็บเงินอะไรพวกนี้จะค่อนข้างมีปัญหานะคะ ทีนี้เนี่ยไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ Queen of Cups เรื่องงานเนี่ยทำให้คุณเครียดมากเลย แล้วก็คิดไม่ตกอยู่ตลอดเวลา มันเหมือนกับว่าคุณต้องอยู่กับการวางแผนตลอดเวลาเลยค่ะ ในเรื่องหน้าที่การงานและที่ผ่านมาปัญหาอุปสรรคเยอะมาก ไม่ว่าไม่ว่าคุณจะทำงานในรูปแบบของการเป็นพนักงานบริษัท หรือเจ้านายตัวเองก็แล้วแต่ เหมือนคุณต้องมานั่งจัดการวางแผนอะงานที่คุณทำอะมันเป็นงานที่ค่อนข้างละเอียดค่ะ และที่ผ่านมามันไม่เคยมีปัญหาอะไรเลย แต่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนให้ระวังปัญหาค่ะ ซึ่งปัญหาเนี้ยไม่ได้ปัญหาที่เกิดจากตัวคุณด้วยนะ คนอื่นทำงานพลาดแล้วคุณต้องมานั่งแก้ เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Three of Staff อาจจะเป็นปัญหาที่หยุมหยิมใจแล้วแก้ไม่ได้ จนอาจจะทำให้คนวันอาทิตย์เนี่ยรู้สึกว่าอยากเปลี่ยนงาน อยากย้ายงาน แต่เท่าที่ดูแล้วคนวันอาทิตย์ค่อนข้างรอบคอบค่ะ ในช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาของการเรียกดูงานแล้ว หรือถ้าว่าใครเป็นพนักงานประจำเนี่ยส่งเรซูเม่หางานแล้วในช่วงนี้ ก็มีโอกาสจะได้ค่ะ แต่ยังไม่ใช่ในช่วงนี้นะ คุณจะยังต้องทนไปก่อนอีก สองถึงสาม เดือนถึงจะได้งานใหม่นะคะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ แล้วก็ใครที่เป็นเจ้านายตัวเองเนี่ย ก็ดูเหมือนกับว่า ดูเหมือนกับว่าอาจจะต้องมีการส่งช่วงต่อให้กับคนอื่นได้ทำงาน เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยคุณจะรู้สึกเครียดเกินไปไอเดียไม่พุ่งพล่านทำให้การทำงานของคุณ มีประสิทธิภาพที่ลดลง เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องมีการร้องขอความช่วยเหลือจากคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานเอ่ยหรืออะไรเอ่ยเงี้ยค่ะ หรือผู้ผู้ร่วมลงทุนเอ่ยอะไรพวกนี้ค่ะ มาประชุมขอไอเดียกันบ่อยหน่อยในช่วงนี้นะคะ เพื่อหาทิศทางในการแก้ปัญหา ก็เรียกง่ายๆว่าในเรื่องงานของคนวันอาทิตย์ช่วงนี้จะเป็นช่วงเวลาของการหาหนทางในการแก้ปัญหาเพื่อประคับประคองงานนี้ไว้ค่ะ คราวนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินให้กับคนวันอาทิตย์กันค่ะ การเงินของคนวันอาทิตย์นะ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Six of Swords ด้วยความที่ว่าเป็นคนค่อนข้างรอบคอบ แล้วก็ค่อนข้างขี้งกอยู่แล้วในเรื่องของการในเรื่องของการใช้เงิน จะเป็นคนขี้งกกับการใช้เงินให้กับตัวเอง หรือเรียกง่ายๆคือถ้ากับตัวเองเนี่ยไม่ค่อยใช้หรอก พยายามเก็บ แต่ถ้ากับคนอื่นเนี่ยใช้สายเปย์ เพราะฉะนั้นการเงินนะคะไพ่ Strength คุณยังควบคุมได้ดี คุณยัง control ได้ดี ยังไม่มีเกณฑ์ที่จะต้องเอาเงินเก่าออกมาใช้นะคะ แล้วก็ดูเหมือนกับว่าคุณจะพยายามตัดภาระค่าใช้จ่ายอะไรบางอย่างที่ไม่จำเป็นเนี่ยออกไปในช่วงนี้ แล้วก็ดูเหมือนการเก็บเงินของคุณเนี่ยจะเก็บเงินในรูปแบบทรัพย์สินมากกว่านะไพ่ Justice เนี่ยจะเป็นการเก็บเงินในรูปแบบทรัพย์สิน ไม่ใช่การฝากธนาคาร แล้วก็ดูเหมือนทรัพย์สินที่คุณเก็บออมมาเนี่ยมูลค่าจะเพิ่ม เพราะฉะนั้นมันมีแนวโน้มที่คนวันอาทิตย์เนี่ยจะมองเห็นลู่ทางจากสิ่งของที่คุณสะสมไว้ แล้วเอามาแปรเปลี่ยนเป็นเงินอีกทีหนึ่งทำให้การเงินของคุณฟู่ฟ้าในช่วงนี้ค่ะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ สุขภาพของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเส้นผมค่ะ ผมร่วง ผมร่วง ผมหลุด ผมล้าน หัวล้าน อะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็ในเรื่องของปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของข้อขาและผิวพรรณผดผื่นค่ะ จะมีปัญหานะ คราวนี้เรามาดูในเรื่องของความรักให้กับคนวันอาทิตย์กันบ้าง ความรักคนโสดคนวันอาทิตย์นะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนไพ่บอกว่าเซ็งอ่ะ ก็ดูเหมือนกับว่าอยู่คนเดียวมานานแล้วเซ็งอยากหาคนใหม่เข้ามา แต่ยังไม่มีใครเข้ามาค่ะ เพราะว่าการใช้ชีวิตของคุณอยู่ในกรอบมากเกินไป ไม่มีการเจอสังคมใหม่ๆ หรือการเจอสังคมของคุณมันเป็นจำนวนคนที่น้อยเลยไม่มีใครเข้ามาค่ะ ส่วนคนที่มีคนคุยนะคะ คนที่มีคนคุยวันอาทิตย์ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Queen of Pentacles The Fool คุณอาจจะกำลังรู้สึกไม่มั่นใจกับนิสัยของเขา เพราะเขามีความเป็นเด็กเกินไป ณ ช่วงเวลาหนึ่งอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าเราและเขาแตกต่างกันเกินไปหรือเปล่า แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย ตัวคุณเองเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าบางทีอยากท้อเหนื่อย แต่เดี๋ยวเขาก็ยังพยายามปรับตัวให้เข้ากับคุณได้ค่ะ ในตอนนี้เนี่ยอาจจะมีปัญหาในเรื่องของช่วงอายุทำให้การคุยกันไม่ลงตัวค่ะ หรือความทันสมัยหรือความเชยเกินไปของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งค่ะ อาจจะทำให้คุณและคนคุยไม่ค่อยเข้าใจกัน คราวนี้เรามาดูต่อให้กับคนที่มีความรักความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้วนะคะ คนที่มีความรักความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้ว ไพ่เดอะสตาร์คือการคาดหวัง ไม่คุณก็เขาเนี่ยแหละ คาดหวังว่าคนรักอ่ะจะใจดีมากขึ้นบ่นให้น้อยลง ก็มีแนวโน้มที่ในช่วงนี้เนี่ยคนรักอ่ะจะเห็นใจพยายามทำตัวซอฟต์ลง การบ่นการงี่เง่าจะน้อยลงทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยกลับมาคุยกันดีๆได้หลังจากที่ผ่านมาอาจจะไม่ค่อยคุยกัน คราวนี้เรามาดูต่อให้กับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือคนที่มีประเด็นปัญหาความรักความสัมพันธ์นะคะไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่สองเหรียญวนอยู่กับคนคนเดิมนี่แหละ คุยคุยหายหายกันมาสักระยะใหญ่ละ แล้วก็ดูเหมือนยังเป็นได้แค่เพื่อน เพราะฉะนั้นในช่วง เดือนพฤศจิกาคุณจะคิดมากกับสภาวะนี้ค่ะ แต่ก็หยุดที่จะคุยไม่ได้ หยุดที่จะกลับไปดูแชทเก่าๆรูปเก่าๆของเขาไม่ได้อยู่ดี ยังวนลูปอยู่กับลูปเดิมอยู่ดีค่ะสำหรับคนวันอาทิตย์ที่มีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน รวมถึงตัวคุณเองจะมีตัวเลือกใหม่เข้ามาด้วยนะคะ แต่ก็อาจจะเป็นคนที่เป็นเคยเป็นเพื่อนมาก่อน หรือเป็นคนที่คุ้นเคยหน้าคุ้นตากันมาก่อน โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายในเรื่องราว การงานการเงินสุขภาพความรักของคนวันอาทิตย์ประจำเดือนพฤศจิกายนสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ เจอกันครั้งหน้านะคะ